สวัสดีครับนักเรียน บทเรียนออนไลน์รายวิชาสังคมศึกษานะครับ สำหรับบทเรียนนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ เราเรียนในสาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์นะครับ เราจะเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับในเรื่องของการผลิตสินค้าและการบริการนะครับ ในการผลิตสินค้าและการบริการ เนี่ยเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะครับ ก็คือ 1. อธิบายความหมายและความสำคัญของการผลิตสินค้าและการบริการนะครับ 2. วิเคราะห์ประเภท และปัจจัยการผลิตสินค้าและการบริการ แล้วก็ 3. เห็นความสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ เรามาดู ความหมาย ความสำคัญและหลักการผลิตสินค้าและการบริการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เรามาดู 1 ก่อนเลยนะครับ การผลิต หมายถึงกระบวนการในการแปรสภาพปัจจัย การผลิตต่างๆ ให้เป็นผลผลิตที่เรียกว่าสินค้าและบริการนะครับ ซึ่งสามารถ ผลิตบริหารและตัดสินใจเลือกวิธีการผลิตที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ต้นทุนการผลิตที่ต่ำ และให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพเป็นที่พึงพอใจของผู้บริโภคนะครับ สินค้าและบริการก็คือสิ่งที่ได้จากการทำงานร่วมกันของปัจจัยการผลิตต่างๆ เป็นสิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค โดยแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้นะครับ ก็คือเศรษฐทรัพย์ และทรัพย์เสรีนะครับ ในเศรษฐทรัพย์เนี่ย แบ่งเป็น2อย่างก็คือสินค้าเอกชนและสินค้าสาธารณะนะครับเรามาดูกัน เศรษฐทรัพย์หมายถึงสินค้าและบริการที่มีต้นทุนในการผลิต เพื่อให้ได้สินค้าและบริการ ประเภทเศรษฐทรัพย์ นั้นมาครอบครองนะครับ ผู้บริโภคจะเป็นผู้จ่ายสินค้าโดยตรงนะครับ เศรษฐทรัพย์นะแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่ 1. สินค้าเอกชนนะครับ เป็นสินค้าและบริการที่แยกการบริโภคออกจากกัน เช่น เสื้อที่ วิชุดาสวมใส่เป็นเสื้อคนละตัวกับพิมมาดาสวมอยู่นะครับ 2. สินค้าสาธารณะนะครับ เป็นสินค้าบริการที่สามารถ บริโภคร่วมกันได้ เช่นนายสกลขับรถอยู่บนถนนเนี่ย บุคคลอื่นก็สามารถใช้สัญจรบนถนนนั้นได้เช่นกันนะครับ <coughs> เห็นไหมผู้คนจำนวนมากต่างเข้ารอแถวเพื่อใช้รถไฟสาธารณะนี่เป็น นะครับ ทรัพย์เสรีหมายถึงสินค้าและบริการที่ไม่มีต้นทุนการผลิตนะครับ จึงทำให้ไม่มีราคา ที่จะจ่ายเป็นค่าสินค้านั้นนะครับ เช่นสายลม ที่มีตามธรรมชาตินะครับ แสงแดดที่มีตามธรรมชาติ น้ำในแม่น้ำลำคลองเป็นต้นนะครับ เรามาดูปัจจัยการผลิตและการบริการครับปัจจัยการผลิตหมายถึงทรัพยากรที่นำมาผลิตสินค้าและบริการ แบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับได้แก่ 1. ที่ดินนะครับ ที่ดินเนี่ย รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติอื่นด้วยเช่นป่าไม้แร่ธาตุความอุดมสมบูรณ์ของดินปริมาณฝนสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ผลตอบแทนที่ได้รับก็คือค่าเช่านะครับ 2. แรงงาน แรงงานในความหมายของเศรษฐศาสตร์ก็คือแรงงานมนุษย์ ได้แก่สติปัญญาความรู้ความสามารถร่างกายแรงกายแรงใจของมนุษย์นะครับที่ทุ่มเทให้กับ สินค้าและบริการนะครับผลตอบแทนที่รับคือค่าจ้าง โดยปัจจัยการผลิตประเภทแรงงานแบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้นะครับ 1. แรงงานฝีมือได้แก่นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์แพทย์พยาบาลนะครับ 2. แรงงานกึ่งฝีมือก็ได้แก่ช่างไม้ช่างปูน ช่างเทคนิคนะครับ แล้วก็ 3. แรงงานไม่มีฝีมือก็อย่างเช่นกรรมกรหรือผู้ใช้แรงงานนะครับ เห็นไหมครับที่ดินแรงงานทุนจะรวมอยู่ในความรับผิดชอบของผู้ประกอบการนะครับในการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ทุนหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ร่วมกันกับปัจจัยการผลิตอื่นนะครับในการผลิตสินค้าและบริการเช่นเครื่องจักร โรงงานรถไถอุปกรณ์ในการผลิต ผลตอบแทนที่รับคือดอกเบี้ยนะครับ ผู้ประกอบการคือผู้รับผิดชอบในการบริหารดำเนินงานรวบรวมปัจจัยการผลิตต่างๆก็คือที่ดินแรงงานทุนนะครับเพื่อทำการผลิตสินค้าและบริการนะครับผลตอบแทนของผู้ประกอบการก็คือกำไรนะครับ เรามาดูปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ปัจจัยข้อที่1เลยนะครับราคาปัจจัยการผลิตเนื่องจาก ราคาปัจจัยการผลิตเป็นตัวกำหนดต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการนะครับถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ต้นทุนการผลิตก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยอย่างเช่นถ้าค่าจ้างแรงงานสูงต้นทุนการผลิตก็สูงไปด้วยส่งผลให้การผลิตสินค้าและบริการ ลดลงนะครับ อย่างเช่น ถ้าต้นทุนการผลิตต่ำมีกำไรมาก ก็ผลิตสินค้าบริการออกมามากนะครับ <coughs> ราคาสินค้าชนิดอื่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าชนิดอื่นอาจส่งผลกระทบต่อการผลิตสินค้าและบริการเช่นถ้าสมมติราคาส้มลดลงชาวสวนก็หันไปปลูกมะนาวแทน ทำให้ปริมาณความต้องการของการขายส้มลดลงเนื่องจากผู้ผลิตดังกล่าวเนี่ยคาดว่าจะได้รับกำไรจากการขายมะนาวแทนส้มนะครับ เทคโนโลยีนะครับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมีผลทำให้ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยลดลง เนื่องจากปัจจัยการผลิตจำนวนเท่าเดิมแต่ว่าผู้ผลิตสามารถผลิตได้มากขึ้นอย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรต่างๆเพิ่มความสามารถในการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับการใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิตเช่นปุ๋ยเคมียาปราบศัตรูพืช จะทำให้ผลผลิตมีคุณภาพสูงและมีปริมาณ เพิ่มขึ้นต้นทุนต่อหน่วยในการผลิตก็ต่ำลงนะครับ อย่างเช่น ในสมัยก่อนนะเอาแค่การเกี่ยวข้าวเนี่ยสมัยก่อนบ้านครูเนี่ย ต้องใช้แรงงานคนในการเกี่ยว จำนวนมากนะครับกว่าจะเกี่ยวเสร็จเกี่ยวแล้วก็ตากทิ้งไว้สัก 2-3 วันจากนั้นก็ รวบมามัดเป็นฟ่อนๆเพื่อที่จะ ไปสี กับ <coughs> คนที่มารับจ้างสีนะครับ กว่าจะเสร็จใช้เวลา หลายวันเป็นอาทิตย์นะครับแต่เดี๋ยวนี้การเก็บเกี่ยว เนื่องจากใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นรถเกี่ยวนวดข้าวเนี่ย เราใช้เวลาในการเก็บเกี่ยว ทั้งนาแค่ครึ่งวัน หน้าที่ของ เจ้าของก็คือไปทำ ลานตากไว้รอเลยเขาเกี่ยวนวดมาปุ๊บเขาก็มาเทให้แล้วก็เกลี่ยแล้วก็ตากแล้วก็เก็บผลผลิต ซึ่ง ใช้จำนวนคนที่น้อยแล้วก็รวดเร็ว ขึ้นนะครับ <coughs> ภาษีนะครับ จำนวนภาษีที่รัฐจัดเก็บเนี่ยส่งผลต่อการ ผลิตสินค้าบริการ อย่างมากนะครับ ถ้าสมมติรัฐเก็บภาษีในอัตราที่สูงทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยสูงขึ้น ทำให้การผลิตสินค้าบริการลดลง ถ้าในทางกลับกันรัฐบาลเก็บภาษีในอัตราลดลง ต้นทุนการผลิตก็จะลดลงด้วยทำให้มีสินค้าบริการเพิ่มขึ้นนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ส่วนใหญ่จะมีอิทธิพลต่อการผลิตทางการเกษตรนะครับเพราะถ้าฝนตกตามฤดูกาลผลผลิตก็จะมีมากและอุดมสมบูรณ์แต่ถ้า ดินฟ้าอากาศไม่ดีอย่างเงี้ยปริมาณผลผลิตก็จะมีน้อยไปด้วยนะครับ ความต้องการและความพึงพอใจของผู้บริโภคนะครับผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการเนี่ยต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญใช่ไหม ถ้าผลิตสินค้าได้ตรงกับความต้องการ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของผู้บริโภคเช่น สินค้าบริการที่ผลิตขึ้นมามีคุณภาพราคาก็เหมาะสม กับคุณภาพของสินค้าและมีความคุ้มค่า สินค้าบริการมีการออกแบบให้สวยงามตามสมัยนิยมอย่างเงี้ยก็จะสามารถจำหน่ายขายได้ในราคาที่ดีนะครับ คราวนี้ครูจะให้นักเรียน ลองทำแบบฝึกหัดนะครับ จากการที่ได้เรียนมานะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการต่อไปนี้นะครับ <coughs> ดูปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ได้แก่ที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการที่ดิน คืออะไรให้นักเรียนตอบมาในช่องนี้นะครับแรงงานก็นักเรียนตอบมาช่องแรงงานทุนก็เหมือนกัน แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ ครับสำหรับ EP 4 นะครับครูก็ขอ จบ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ